แมนบนอนี่ รถไฟนี่รถไฟรถไฟ ป้าน เอา <laughs> ว้าย ป้าน เลิศอีหลีรถดีเลิศอีหลี
จัดที่นอนแล้วนะนี่
จากที่นอนแล้วเหรอ ให้นอนนั่นไม่เริ่มแมลง
มาครับคันนี้จะไปขับคันยังคันนั้น
เออแม่นให้นอนมาขับให้
ไปหนูมาขับคันนี้จังหน่อย
ป้าด ให้จักตัวเนี้ยมันจะมาให้อีหยังเนาะ
เอา
คุณนะ
เอา
ป้าเสือกเอาแล้วล่าสุดได้เสือกันแล้วพ่อให้เสื้อใครพ่อให้เสื้อใคร ป้าด
การใช้หาแดกดักมีอีหลีตัวนี้
ต้องให้ พี่ชาติพี่ชาติทำให้แมนใส่เลย
ใส่เลย ถ้าทำให้เขาจะสั่งแกอยู่ตัวละร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
เอาถุงมาหอดปะนี่ ใครจะขับคันนี้หน่อย
สักพักหนึ่งให้
จ้ะ
แต่นั่งต้อง
ไปสั่งอะไรให้พ่ออ่าคาปูชิโน่เย็นห้าสิบห้าสิบ
คาปูชิโน่เย็น
พ่อจะไปกดตังค์ก่อน
โอเค
เพราะว่ามันมีอ่า
กดมาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งเอาไหม
เอาเอากับหนูก็ได้
พ่อโอนให้
ได้ค่ะ
ครับโอ้โหมีเงินได้เลยเนาะ
เอา อ่า กระเซ้าผลไม้ก็อยู่หันบัก
ตัวนี้ก็สวยนะนี่เนาะ
ใหญ่ สุพ่อหนูหนูชอบสีนี้แหละสีขาว ใส่ว่าแม่นอาเซีย ป้าดเถอะนะ มาเยือนมาเหยียบอย่างเงี้ย มาเหยียบแล้วมาเหยียบกาฬสินธุ์สุดยอดเลย
จัก จักทางไหนไปทางไหนงง
บอกบอกกับเขามาอันถูกต้องแล้ว อาจจะมีลิขสิทธิ์นะ
เอาซอยไปหนัง เปลี่ยนเสือ
เปลี่ยนเสือมั่ง ป้าดพุ่นนะ เนี่ย มันเป็นอย่างเดียวเฮาจังเปลี่ยนเพลงเอา พ่อเอาน้ำอะไร
เอาอ่ะ เอา
โอ้
คาปูชิโน่เย็น
คาปูชิโน่เย็นค่ะแล้วก็ อ่าเขียวปั่นหวานน้อย ใช่ค่ะ
ไปเบิ่งผู้หญิงออกมาแรก
สแกนนะคะ
งานอันอันพอ
ศิลปินภูไทยค่ะเปิดวง
เปิดวง
จ้ะ
เดี๋ยวลุงโจก็ไปมาแรก เปิดอยู่เนาะ ฮะ เนี่ย พากันไปอย่างไร
อันไปปีกโตก็ยกบ่ขึ้นแหม
เอาอยู่ดีไม่แห้ง
ก็เลยมาฉีดยา
สุขภาพแข็งแรง
จ้ะ เต้นก็บ่ถือดนตรีดอกมันเหยียบตีนเจ้าของอย่างนี้
แม่คือจำแล้วได้
จำได้อยู่อันก็เบิ่งซุมื้อแหล้ว
อ๋อ แม่เป็น FC ลูกสาวเราบ่
อันเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าเบิ่ง
เบิ่งไป
เออ
อืม FC อุ๋งอิ๋งบ่
เออ อันเบิ่งเบิดเทิงลาวเทิงอันพ่ออันนั่นล่ะอัน เออ เบิ่งเบิด
หนุ่มโจ
แต่ว่าเออ
หนุ่มโจกับมาค่ะมื้อแรก
เบิ่งเขาเจ้าถือเลขละปานนี้
แม่นค่ะ
เออซึมถือ
แม่ถือว่าเมื่อคืน
ถือหกอันศูนย์อยู่ศูนย์หกอยู่
ศูนย์หก โอ้ มันมันค่ะแม่แสดงว่าแม่เบิ่ง
จ้า จ้า
เบิ่งคลิปรถใหม่เนาะ
จ้า
วาดมันมัน
เบิ่งประจำมันละแต่ว่าแม่เฮ็ดบ่เป็น
จ้า อ่า มันก็เด้งมากเด้งมากว่าติ
อันอันเข็มนั่นจังเห็นแล้วเข็มได้ไปหอมแก้มแล้วอยู่เทิงรถอัน
เข็มกับมนชัยบ่
เอออันจ้างแล้วมาแห่อันได้ไปหอมแก้มแล้วเทิงรถพุ่น
อ๋อ
เออ
ไอเข็ม
ได้หอมแก้มแล้วเข็ม
จ้า โชคดีค่ะแม่
จ้า
โอ้เล่าหมานเด็กอีหลานนะเมื่อคืน
เหรอ
ใช่
ศูนย์หกเหรอ
ใช่ เพิ่น เพิ่นได้ โอ้สุดยอดเลยเราเขาอเมซอนก็เป็น
โอเค
โอ้
ตัดผมต้องเป็นไงหน่อย
หล่อ เหลือแต่เอาปะ น้ำกลนในอัน เหลือแต่อัน เหลือแต่ไปเฮ็ดสิบ่ว่าขับรถไปเฮ็ดได้อยู่ เหลือแต่เฮ็ดสีผม
สีอะไรนี่ก็สีดำแล้วนี่
อื้อ
ตอนนั้นมันสีงอกงอก
ยอมละบ่เนี่ย
งอมแล้วเพราะตอนนั้นมันสีขาวเต็มเลย
อ๋อ เออ ปลา
เดี๋ยวให้น้องการ์ตูนทำเซตผมให้
อากาตุง
แต่ต้องถอดเสื้อเซตนะ
โอ้ยเขาเป็นกับแกบเด้อ เขาเฮ็ดดีคือหยังนี่งับงับอยู่ เขาเฮ็ดเป็นตัวกับแกบ
เดี๋ยวอะไรงับงับ
ทำมืองับงับ
โอ้นึกว่าเดางับงับ
<laughs> แล้วก็มีกับแก้วก็คือมีพระเอกชุดดำก็เป็น พระเอกชุดดำก็จะเป็นอ่า
วันนี้วันนี้
ลาย ลายอันนี้ไม่พอ ลายอัน
วันนี้จะถ่ายคลิปให้ FC ดูเยอะๆเลย
อือปังๆเลย มันจะมีอ่า
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไป อันนั้นต่ออีก
นครพนม
ไปกับสอหนุ่มทะเบียนนะครับ
อ๋อ อยู่ศาลากลางนะครับ
ใช่ครับตีสองก็เลิกเด้ เลิกตีสองเล่นสองทุ่ม
แม่นเลิกตีสอง
ไปบอก
มื้ออื่นเช้าจะออกเดินทาง
หนู
เพราะว่าเราก็นอนนี่ตัว
หนูมีเวรบ่าย
ก็พรุ่งนี้เช้าเขาบ่ไปอยู่แล้วกลางคืน
เออออกเช้า เออ
ที่นอนข่อยเตรียมมาแล้ว
เออนั่นแหละ
เออ
บ่ไปอยู่แล้วกลางคืน
บ่ไกลเด้นครพนม
ไปบ่ล่ะไปนำข่อยบ่
พ่อนี่ไปเส้นนี้
ไปไหมไป
ไปเส้นนี้จวดใกล้ๆ
เอ้ยบ่เนี่ยล่ะไปเขาจับก็จังจวดขึ้นมาผมก็ลงกสินกันแล้ว
อืม
เอาเราไปนำเลย
เพราะมันมันมาเส้นนี้อยู่แล้ว
แมนจังได้กับมาเส้นนี้เพราะว่าถ้าไปนี่ปุ๊บ
เสื้อผ้าเกงในจะบ่มีแล้ว
แล้วก็ไปเส้นนาแก นาแกเสร็จนครพนม เพราะว่าตอนนั้นนุไปปีไก่
ตอนนี้คนเข้ากลุ่มถึงพันหรือยังนี่
เจ็ดเจ็ดร้อยกว่า
เร็วอยู่
แต่พันหนึ่งถือว่าดีด้วยเนาะ
แมนค่ะ
จักสองพันซะเอาบ่น่าเกลียด
เจ็ดร้อยหกสิบกว่า
สิเข้าจักหน่อยนี่แหละข่อยไปสิไปไลฟ์สดให้เลาอยู่
แมนหนูบอกเราแล้วว่าพ่อกำลังเดินทางมาฮอดนี้ฮอดนี้หนูบอกเราเบิดเลย
ได้ไปไลฟ์สดให้เลา
เมื่อกี้พ่อดาบสอเข้ามาถึงแล้วค่ะ
ออกมาแล้วเหรอ
พ่อดาบสอเอาดอกไม้มายินดี เราก็มาแล้ว
แต่เขามีงานอ่ะเนาะ
ใช่
ต่อไปนี้ก็เอาดอกเอากระเช้าไปให้แกเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา
แมนค่ะหลังเข้ากับเล่นอยู่นะมูนั่นล่ะ มันสิมีห้องรองรับอยู่พ่อมันเป็นมันจะมันจะมีสองห้อง
ไม่ก็ไลฟ์สดนั่นแหละไปไลฟ์สดให้แกให้คนเข้ากลุ่มรออุ๋งอิ๋ง
แล้วก็เขาก็จะแต่งโซนโซนที่อยู่โฮมมาไว้ให้รับแขก ก็จะมีโต๊ะไว้ให้ เปิดฤดูกาล
ป้าดนตรีแล้วเพื่อนช่วยแน่นแน่นแบบวัดร้องเพลงแบบร้องไห้เลยอ่ะ
เออ เกิดเหตุอะไรทำไมถึง
แกก็จะแบบว่ามันตื้นตันใจหรือเปล่ามัน
เกินคาด มามาถึงได้ขนาดนี้
เพราะดน
เริ่มต้นเองสร้างเองใช่ไหม
ดนตรีเพลงอ่ะชีวิตหมอเออบางทีอันหมอลำไอดอลร้องไหมนอนกลางเอียงนะ
อืมอืมอืม
ที่ไอ้น้องตาโตมันร้องน่ะมันดนตรีมันมันแล้วก็มาต่อด้วยแต่แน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 ่ไก่ซำได้เห็นไหมเราแบบว่าเรา
โดน
โดน
เราเลยให้
อืม
แต่ว่าชื่นชมอีหลีวัดศิวดล ถ้าไม่เอาออกมาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าฝีมือขนาดนี้
เนี่ย คือเข้าใจบ่
อุปกรณ์ทุกอย่างทำเองหมดไหม
ใช่เข้าใจไหมว่าเคยทำเคยร้องแต่ว่าคนทำให้ร้องใช่ไหม
แมน
ทีนี้อยากร้องเพลงอะไรทำเองจริงๆไหม
ใช่
มันเลยแบบว่าเฮ้ยมันเป็นความฝันหรือเปล่าความฝันของแกหรือเปล่าถ้าอยากร้องเพลงนี้อยากร้องเพลงนี้จริงๆไหม
อืม อ๋อ
อืม
นี่ล่ะ
แบบแบบตื้นตันใจแบบปลื้มหรือเปล่าไม่รู้
เนาะปาดสุดยอด โอเคพี่น้อง เราจะเดินทางไปแล้ว
เสียดายเนาะสิบเอ็ดตุลาบ่ได้มาเนาะ
แม่ค่ะ งานกฐินหนู อ่า
จะแม่นเอามือเดียวกันค่ะ
วันดีค่ะ เราจะเดินทางไปแล้วที่คำม่วงนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เซนมิสกรนะคะ
ตอนนี้ ก็ ก็จะได้เจอกับทีมนายแพทย์ที่ว่า เพิ่นก็จะไปงานนี้
ไปไหน